กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว zenless zone zero ครับ วันนี้เรามาอยู่กับไกด์น้องหลาม ellen joe
I'm sure we're cleaning all the just like I do every day.
เอาละครับผมสำหรับตัวละคร limited ตู้แรกของเรานะครับ ก็คือ ellen joe น้องหลามแห่งบ้าน Victoria Housekeeping Company นั่นเองนะครับ ก็แน่นอนว่าเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ แล้วก็เป็นสายโจมตีรุนแรงหรือว่าสาย ดี พี เอส นั่นเองครับ ตัวเกมเนี่ยได้ highlight status หลักของน้องหลามเอามาให้แล้วนะครับ ก็คือเป็นสาย cri เน้นๆแบบนี้เลยนะ ทั้ง cri rate แล้วก็ cri damage ด้วย รวมทั้งอาวุธหลักของน้องก็เพิ่ม cri แบบจุกๆเช่นกันครับเรามาดูความสามารถของธาตุน้ำแข็งกันก่อนดีกว่านะครับธาตุน้ำแข็งเนี่ยจะเป็นการแปะสถานะธาตุ โดยเกมนี้จะใช้คำว่า Ice Anomaly นะครับผม เมื่อติด Anomaly ธาตุน้ำแข็งนะครับ จะเกิดสถานะแช่แข็ง แล้วก็จะมีสถานะหนาวเหน็บติดมาให้ด้วยนะครับผม สถานะแช่แข็งก็คือเป้าหมายจะกลายเป็นก้อนน้ำแข็งเลยครับ แล้วก็ขยับไม่ได้เนาะ เราตีฟรีๆเลย และสำหรับสถานะหนาวเหน็บนะครับ สามารถทำให้ศัตรูได้รับ cri damage เพิ่มขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เอาล่ะ ต่อมาเราไปดูที่ skill กันดีกว่านะครับผม skill เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น ห้า skill หลักๆนะสำหรับเกมนี้ เริ่มจากอันซ้ายสุดก่อนเลยที่เป็นรูปกำปั้น ก็คือการโจมตีปกตินะครับ โดยน้องหลามเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง รูปแบบก็คือการโจมตีธรรมดา ฟันเป็นชุด สาม ครั้งนะครับผมสร้างความเสียหายธาตุกายภาพนะ แล้วก็ครั้งที่สามเนี่ยสามารถกดคลิกรัวๆได้ด้วย เพื่อเตะกรรไกรออกไปปั่นศัตรูนะครับต่อมาเป็นการโจมตีปกติธาตุน้ำแข็งนะ ก็เราจะต้องมี Flash Freeze Charge ก่อน ก็คือน้องหลามเนี่ยสามารถเก็บชาร์จได้ หก ชาร์จนะครับ เมื่อมีชาร์จอยู่การโจมตีปกติก็จะเปลี่ยนมาเป็นการโจมตีธาตุน้ำแข็งแทนครับ ต่อมาเรามาดูการหลบหลีกของน้องหลามกันนะครับผม การหลบหลีกเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง รูปแบบนะ ก็คือการ dash ธรรมดาเพื่อหลบหลีกศัตรูนะครับ หรือว่าการ dash แล้วกดวิ่งค้างเอาไว้นะครับผมก็จะทำการวิ่งเร็วนะต่อมาคือการพุ่งโจมตีนะครับผมในขณะที่น้องหลามเนี่ยโรมมิ่งอยู่นะ เราก็สามารถกดคลิกซ้ายเพื่อทำการตัดเข้าไปที่ศัตรูได้ โดยการตัดแบบนี้ผมจะขอเรียกว่าตัดเร็วแล้วกันนะครับ เราก็จะได้ Flash Freeze Charge หนึ่งแต้มนะครับผม ต่อมาครับเมื่อทำการโรมมิ่งแล้วกดคลิกซ้ายค้างนะครับ มันจะเป็นการตัดแบบชาร์จตัดนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราได้ Flash Freeze Charge มากขึ้นเป็น สาม แต้ม แล้วก็ทำ damage แรงขึ้นด้วยนะครับและถ้าศัตรูอยู่ในสถานะแช่แข็งนะทำให้เกิดน้ำแข็งแตกอย่างแน่นอน และท่านี้ก็ยังมีความพิเศษด้วยก็คือตัวเราเนี่ยจะกระเด็นยากขึ้น แล้วก็โดน damage น้อยลงแถมเป็นอมตะด้วยนะครับ ต่อมาก็คือ Flash Freeze นะครับผม ตรงนี้ก็จะอธิบายว่าชาร์จของน้องหลามเนี่ยได้จากอะไรบ้างเนาะ ก็คือได้จากการพุ่งโจมตีแบบตัดเร็วกับชาร์จตัดนั่นแหละนะครับ อย่างที่ได้อธิบายไปตอนแรกและสุดท้ายครับผม skill หลบหลีกสวนกลับนะครับ เมื่อเกิดหลบหลีกสมบูรณ์ แล้วตัวเกมก็จะเข้าสู่ Bullet Time แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็กดคลิกซ้ายเพื่อโจมตีกลับไปตรงนี้ แต่ว่าการหลบหลีกสวนกลับตรงนี้นะครับผมมันก็จะทำงานสัมพันธ์กับตอนแรกที่บอกว่าเมื่อเกิดหลบหลีกสมบูรณ์จะได้รับเอฟเฟกต์ Quick Charge นะครับผม Quick Charge ก็คือการ buff skill ชาร์จตัดให้ motion จบเร็วมากๆนะครับ แล้วก็สามารถเกิดขึ้นได้ หนึ่ง ครั้งทุกๆ ห้า วินาทีนะ ต่อมาเรามาดู skill support บ้างครับ อันนี้อาจจะใหม่สำหรับหลายๆคนนะครับ เพราะว่าเกมเนี้ยต้องบอกก่อนว่าการสลับตัวละครไม่ได้เลือกได้ว่าจะสลับตัวไหนออกมานะครับ แบบที่เกมอื่นๆทำได้เนาะ เกมนี้จะสลับตัวละครเรียงตามลำดับตามที่เราจัดทีมเอาไว้เท่านั้นนะครับ ดังนั้นการ support เนี่ยก็จะเป็นการสลับตัวละครน้องหลามออกไป หรือว่าเป็นการสลับตัวละครน้องหลามเข้ามานะครับผม เรามาดู skill แรกกันก่อนนะครับ skill นี้นะครับเมื่อเราพลาดโดน damage จนตัวกระเด็นออกไปนะครับ สามารถกดสลับตัวออกมาเป็นน้องหลามเพื่อทำการต่อสู้ต่อไป โดยที่ตัวละครก่อนหน้าเนี่ยจะได้ไม่กระเด็นเสียจังหวะออกไปนะ แล้วก็มีความพิเศษอีกอันหนึ่งครับสำหรับน้องหลามนะก็คือเมื่อเรากดปุ่มควบคุมทิศทางนะ เมื่อเรากด skill support อย่างรวดเร็วนะครับ ก็จะทำให้น้องหลามเนี่ยสลับตัวออกมาพร้อมกับติดโรมมิ่งทันทีเลย แล้วน้องหลามก็จะได้เอฟเฟกต์ Quick Charge ติดตัวมาด้วยครับ ต่อมาเป็น support ตั้งรับครับ ก็คือเมื่อเราเล่นตัวละครก่อนหน้าน้องหลาม แล้วโดนโจมตีมีประกายแสงสีเหลืองออกมา เราสามารถกดปุ่ม support ได้ครับ เพื่อเรียกน้องหลามออกมา parry นะครับ ก็จะทำการเอากรรไกรมาบล็อกไว้ดังเป้งเป้งเป้งนะ แล้วก็จะสะสมค่า daze ได้ด้วยก็คือหลอด stun นั่นเองนะ และสุดท้ายก็คือ support จู่โจมนะครับ เป็น skill ต่อเนื่องจาก support ตั้งรับนั่นแหละ เมื่อเราตั้งรับเสร็จแล้วครับ ให้เราทำการคลิกซ้ายหนึ่งครั้งเพื่อโจมตีกลับไปครับผม ตรงนี้จะตีเป็นธาตุน้ำแข็งด้วยนะครับ ต่อมาเรามาดู skill ของน้องหลามกันบ้างนะครับผมเกมนี้เราจะเรียกว่า skill พิเศษนะครับกับ skill พิเศษ อี เอ็กซ์ เนาะซึ่งผมจะขอเรียกสั้นๆว่า skill อี เอ็กซ์ ละกันนะครับ skill พิเศษสามารถกดได้ตลอดเวลาเลยนะครับต่อให้หลอดพลังงานไม่เต็มก็ตามนะครับผมโดยการกด skill พิเศษน้องหลามจะสะบัดหางไปข้างหน้า แล้วก็ทำ damage ธาตุน้ำแข็งนะครับ แต่เมื่อหลอดพลังงานเต็มจนถึงเกณฑ์ที่เกมกำหนดนะครับก็จะสามารถปล่อย skill อี เอ็กซ์ ได้ โดยน้องหลามเนี่ยมีความพิเศษอย่างมากเลยคือสามารถปล่อย skill อี เอ็กซ์ ได้ สอง จังหวะนะครับโดยเมื่อกด skill อี เอ็กซ์ ครั้งแรกนะครับน้องหลามก็จะสะบัดหางเหมือนกันเลยเหมือนกับตอนที่ไม่มีเกจแต่ว่าจะรุนแรงกว่า แล้วก็จะได้รับ Flash Freeze Charge เพิ่มขึ้นด้วย หนึ่ง แต้มหลังจากใช้ skill เสร็จนะแล้วก็สามารถคลิกซ้ายโจมตีต่อได้จะเป็นการออกท่าเตะกรรไกรต่อด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เลือกที่จะกดคลิกซ้ายเตะกรรไกรออกไป เรากด skill พิเศษซ้ำไปอีกทีนึง เมื่อเราเก็บเกจได้ สอง หลอดนะครับก็จะเป็น skill ชาร์กนามิแล้วก็จะได้ Flash Freeze Charge เพิ่มขึ้นอีก หนึ่ง แต้มด้วยนะครับและ skill นี้ก็ยังสามารถเชื่อมต่อกับการโจมตีครั้งที่ สาม ได้เหมือนกันนะ โดย skill พิเศษของน้องหลามนะครับจะใช้พลังงานอยู่ที่ skill ละ สี่สิบ แต้มนะ ในเกมเนี่ยจะมีเกจพลังงานที่ สี่สิบ แต้มมาให้นะครับ แต่ว่าเลย สี่สิบ แต้มไปเนี่ยเราต้องกะเอาเองนะว่ามันถึง สี่สิบ แต้มหรือยังเนาะ เพราะว่าถ้าเราเก็บไม่ถึงเนี่ยแล้วเรากดใช้มันจะไม่สามารถใช้ สอง skill ต่อเนื่องกันได้นะ ตรงนี้ต้องระวังด้วยนะครับและสุดท้ายคือ skill ต่อเนื่องกับ skill ultimate นะครับ skill ต่อเนื่องจะเกิดขึ้นเมื่อศัตรูติด stun นะครับ ก็คือหลอด daze เหลืองๆส้มๆใต้เลือดของศัตรูเนี่ยเต็มหลอดนะครับผม น้องหลามก็จะออกมาพุ่งปักกรรไกรลงพื้นแล้วก็ทำ damage เป็น เอ โอ อี ครับ ต่อมาเป็น skill ultimate นะครับผม เมื่อเก็บค่าเดซิเบลจนถึง สามพัน นะครับ ซึ่งค่าเดซิเบลเนี่ยจะอยู่ทางซ้ายมือของจอนะ การโจมตีไปเรื่อยๆก็จะเป็นการสะสมค่าเดซิเบล ก็จะเป็นการว่ายขึ้นไปบนอากาศแล้วก็ปักกรรไกรลงมาทำ damage เอ โอ อี เหมือนกัน แต่ว่ารุนแรงกว่า skill ต่อเนื่องนะ เอาล่ะ ต่อมาผมขอขยับมาทางด้านขวาบนก่อนนะครับ ที่เป็นรูปม้วนฟิล์มนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันคือ skill passive ของน้องหลามนะครับ skill passive หลักเนี่ยเมื่อน้องหลามใช้ท่าชาร์จตัดนะครับ หรือว่าน้องหลามจะโจมตีปกติในขณะที่มี Flash Freeze นะครับ จะ buff crit damage ให้น้องหลามเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ คือโคตรโหดนะครับ แล้วคุณจะสังเกตเห็นว่าตัวเลขเขียวๆ ตรงนี้ที่เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยสามารถเติบโตต่อไปได้ด้วยนะครับ เมื่ออัพ skill ขึ้นไปเป็นเลเวลสูงๆนะ ต่อมาครับผมความสามารถเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้จะเป็นความสามารถที่ทุกตัวละครเนี่ยมีคล้ายๆกันก็คือ เมื่อใส่ตัวละครในทีมที่มีตัวละครธาตุเดียวกัน หรืออยู่ฝ่ายเดียวกันกับตัวเองก็คือ เช่น สมมติว่าผมใส่ตัวละครน้ำแข็งอีกตัวหนึ่งเป็นโซคาคุนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครธาตุเดียวกันเอฟเฟกต์นี้ก็จะทำงานนะ หรือว่าผมจะใส่เป็นปรีน่าที่อยู่บ้าน Victoria Housekeeping เหมือนกันเอฟเฟกต์นี้ก็จะทำงานเช่นกันนะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับผมนะผมแนะนำให้ตัวละครธาตุเดียวกันจะดีกว่า เพราะว่าจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดน้ำแข็งได้ง่ายขึ้นนะครับผมเมื่อโจมตีธาตุเดียวกันเข้าไปซ้ำๆนะ โอเค เมื่อน้องหลามโจมตีเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตีธรรมดา skill หรือ ultimate หรือ skill ต่อเนื่องก็ตามนะครับ ก็จะทำการเพิ่ม buff น้ำแข็งให้แรงขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินาทีนะ โดย buff เนี้ยสามารถทับซ้อนกันได้สูงสุดถึง สิบ ครั้ง ต้องบอกว่าถ้าน้องหลามเนี่ยโจมตีได้ต่อเนื่องก็จะโหดมากๆเลยนะครับ เอาล่ะมาดู A ถึง F บ้างนะครับว่าตรงนี้คืออะไรเนาะ ตรงนี้ก็คือเสริมพลัง skill หลักนะครับ เสริมพลังตรงม้วนฟิล์มฝั่งนี้แหละ เราจะต้องทำการฟาร์ม item แล้วก็อัพเลเวลตัวละครมานะครับ เพื่อปลดล็อกพรสวรรค์ตรงนี้นะ เราจะต้องเริ่มจากการปลด A ก่อนแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวละคร ดี พี เอส นะครับผม status ที่ได้จากการเสริมพลังก็จะเป็น Critical Rate นะครับ อยู่ที่ระดับ A C แล้วก็ E นะครับ จะเป็น Critical Rate หมดเลย ถ้าเป็นตัวละครสายอื่น เช่นตัวละครสาย stun ตรงค่านี้ก็จะเป็นค่า Impact ทีนี้เรามาดู skill B ถึง F บ้างนะครับผมสำหรับ B D แล้วก็ F นะครับ จะเป็นการเพิ่ม Attack พื้นฐานจำนวน ยี่สิบห้า แต้มทุกๆเลเวลนะครับผม และเรามาดูเอฟเฟกต์ของการเสริมพลังกันบ้างนะครับ ก็คือมันจะเพิ่มเลเวลให้กับ skill หลักหนึ่งเลเวลอย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยก็จะถูกอัปเกรดเพิ่มขึ้นได้นะครับ เมื่อเราปลดล็อกระดับ A นะครับ เราก็จะได้ตัวคูณของ crit damage เพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เมื่อปลดล็อกระดับ B ก็จะได้เพิ่มขึ้นเป็น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมจนถึงระดับ F จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ โดยที่เราจะต้องฟาร์ม item ตรงนี้นะ จากบอสมาเป็นวัตถุดิบในการอัปเกรดด้วยนะครับ และการอัปเกรดก็จะเติบโตไปตามช่วงเลเวลของตัวละครนะ และเขาย้ายการอัพ C ไปตรงไหนนะครับผม ตอนแรกเนี่ยเราเรียกกัน Talent Talent เนาะ เพราะว่าไม่มีชื่อเรียกนะครับ แต่ตอนนี้ตัวเกมได้ย้าย Talent มาอยู่ที่ตรงนี้ครับผมทางด้านซ้ายล่างนะครับ ซึ่งเขาใช้คำว่า Cinema เนาะ ดังนั้นเกมนี้การอัพดาวตัวละครก็จะเรียกว่า C เช่นกันนะครับ ก็คือตัวย่อของ Cinema นั่นแหละ กดเข้ามาเลยครับ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับผมพูดง่ายๆก็คือ ซี หนึ่งถึงหก นั่นแหละ การเปิดตัวละครซ้ำนะครับ แต่ว่าอาจจะงงๆนิดนึงคือเขาจะเรียงลำดับแบบสลับไปสลับมาเนาะอ่ะเรามาดูกันว่า ซี หนึ่ง น้องหลามจะได้อะไรนะ กดเข้าไปเลย ก็จะเป็นการ buff การเก็บ Flash Freeze นะครับผม โดยการพุ่งโจมตีแบบตัดเร็วจะได้ Flash Freeze Charge เป็น สาม แต้มจากปกติได้แค่ หนึ่ง และการพุ่งโจมตีแบบชาร์จตัดจะได้ Flash Freeze Charge เพิ่มเป็น หก แต้มเลยจากปกติได้แค่ สาม นะครับ และทุกครั้งที่เราใช้ Flash Freeze Charge จะทำให้ cri damage ของน้องหลามเพิ่มขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องเป็นเวลา สิบห้า วินาทีด้วย โดยสามารถทับซ้อนได้สูงสุดถึง หก ชั้นนะครับผม และแต่ละชั้นจะคำนวณช่วงเวลาแยกกันเนาะ ถ้าเราโจมตีต่อเนื่องรัวๆเนี่ย เราก็จะสามารถเพิ่ม cri damage ได้ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และ C นี้ก็คือ C ที่สำคัญที่สุดของน้องหลามแล้วนะครับ การเล่นจะง่ายขึ้นมากๆ เพราะว่าตัดเร็วก็ได้ สาม แต้มแล้ว ชาร์จตัดก็คือได้ หก แต้มก็คือพูดง่ายๆชาร์จเต็มเลยในการตัดทีเดียวนะครับ ต่อมามาดู ซี สอง กันบ้างนะครับ ซี สอง นะครับ เมื่อโจมตีปกติครั้งที่ สาม แบบใช้ Flash Freeze นะครับ ก็จะสามารถกดสกิล อี เอ็กซ์ Shark Nami ต่อได้เลย ก็คือการว่ายไปกัดนั่นเอง เป็นท่าที่เพิ่มขึ้นมาทำให้น้องหลามมีลูกเล่นมากขึ้น และเมื่อใช้สกิล อี เอ็กซ์ ทุกๆ หนึ่ง แต้มของ Flash Freeze ที่มีจะทำให้ cri damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สะสมได้มากสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือเราควรจะกดสกิล อี เอ็กซ์ ตอนที่มี Flash Freeze อย่างน้อย สาม แต้มนะครับ ถามว่าจำเป็นไหม C นี้ก็ถ้าใครเล่นเป็นตัวละครหลักก็คิดว่าควรจะมาให้ถึง ซี สอง ครับ ทีนี้ครับสำหรับ ซี สาม และ ซี ห้า ครับ ขอข้าม ซี สี่ ไปก่อน ทำไมถึงข้ามไปนะครับ เพราะว่า ซี สาม และ ซี ห้า เนี่ยจะ buff ความสามารถเหมือนกันก็คือจะเพิ่มเลเวลของสกิลต่างๆให้ สอง เลเวลนะครับผม ต่อมาเรามาดู ซี สี่ กันบ้างนะครับ ซี สี่ นะครับ เมื่อตัวละครใดในทีมทำให้ศัตรูติดเอฟเฟกต์แช่แข็งหรือว่าติด stun ก็ได้นะ น้องหลามเนี่ยจะได้รับ Flash Freeze หก แต้มเลย ก็หมายความว่ายืนอยู่นอก field เนี่ยก็สามารถเก็บชาร์จได้เต็ม และเมื่อสลับตัวออกมาก็มี Flash Freeze พร้อมใช้งาน แล้วก็ยังได้รับเอฟเฟกต์ Quick Charge อีกด้วยนะครับ แล้วก็จะฟื้นฟูพลังงานอีก สี่ แต้มด้วยนะครับ ถ้าดูจากสกิลนะครับ ก็คืออวยพี่วอนกับโซคาคุมากๆ โซคาคุเนี่ยจะทำให้ติดแข็งค่อนข้างง่าย ส่วนพี่วอนเนี่ยจะทำให้ติด stun ง่ายนะครับ ถ้าเล่นทีมน้ำแข็งล้วนเนี่ยสำหรับ ซี สี่ ก็ถือว่าสุดยอดจริงๆครับ และสุดท้ายครับมาดูที่ ซี หก นะครับผมเมื่อน้องหลามใช้สกิล อี เอ็กซ์ หรือสกิลต่อเนื่องนะ จะได้รับ Quick Charge แล้วก็ค่า Pen Ratio ของน้องหลามจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วินาทีนะครับ Pen Ratio ก็คือค่าเจาะเกราะเนาะ ซึ่งค่าเจาะเกราะเนี่ยต้องถือว่าเป็นตัวคูณที่ค่อนข้างเก่งเลยนะสำหรับเกมนี้ และจะได้รับ buff เพิ่มมาอีกชนิดหนึ่งคือ Freeze Begin นะ สะสมได้ สาม ชั้น เมื่อทำการสะสมครบ สาม ชั้นแล้วใช้สกิลชาร์จตัด จะทำให้ damage แรงขึ้นอีก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ถ้าถามผมนะครับว่าน้องหลามเนี่ยเอาแบบงบจำกัดนะครับแล้วแบบเป็นตัวอวยเนี่ยควรเปิดถึง C ไหนผมคิดว่า ซี สอง ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการเล่นน้องหลามแต่ถ้างบน้อยจริงๆนะครับผมขอสัก ซี หนึ่ง ละกันเพื่อให้น้องหลามเนี่ยเล่นง่ายขึ้นนะเพราะบอกตรงๆว่าการที่จะต้องมานั่งชาร์จตัดสองครั้งเนี่ยมันจะค่อนข้างเสียเวลานะครับถ้าใครได้ไปดูคลิปอื่นๆในช่องผมเนี่ยหรือว่าได้ดูไลฟ์ตอนผมเล่น ซี บี ที เนี่ยผมเล่นน้องหลามเป็นหลักแหละแต่ว่ามันเป็น ซี ศูนย์ เนาะก็ต้องบอกว่าเล่นแล้วค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะครับต้องเลี้ยงชาร์จดีๆเลยแต่ถ้ามี ซี หนึ่ง เนี่ยเล่นสบายขึ้นมากๆและระบบการอัพ C นะครับต้องบอกว่าพิเศษสุดๆเลยเดี๋ยวผมจะลองอัพ C ให้ดูนะเริ่มจาก ซี หนึ่ง เลยนะครับผมปลุกให้ตื่นนี่ครับภาพก็จะมีสีขึ้นมาแบบนี้นะแล้วก็ไปต่อที่ ซี สอง นะครับปลุกให้ตื่นจากนั้นไป ซี สาม ครับปลุกให้ตื่นโอเคตอนนี้ภาพผมเต็มแล้วนะครับผมไป ซี สี่ ครับไป ซี ห้า ครับแล้วยังไงไป ซี หก โอ้โหโอ้โหมีปุ่มมาตัวหนังสือออกไหมวะก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ part ของ skill นะเดี๋ยวเรามาดูของสวมใส่กันบ้างนะซึ่งอาวุธหลักของเกมเนี่ยจะล็อกตามสายตัวละครเลยนะโดยค่าพื้นฐานนะครับจะเป็น Base Attack แล้วก็ Critical Rate ส่วนเอฟเฟกของ Deep Sea Visitor นะครับก็จะทำการเพิ่มความเสียหายธาตุน้ำแข็งเข้าไปตรงๆเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อน้องหลามโจมตีปกติจะทำให้ cri rate เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องเป็นเวลา แปด วินาที และเมื่อทำการพุ่งโจมตีก็คือใช้ท่าตัดนั่นแหละนะครับทำให้ cri rate เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องเป็นเวลา สิบห้า วินาทีครับผม โดยเอฟเฟกต์สองอันนี้คำนวณเวลาแยกกันนะ cri rate เพิ่มแบบจุกๆเลยครับผมมาดูการใส่แผ่น disc กันบ้างนะครับ เซตที่ผมแนะนำสำหรับน้องหลามเนี่ยก็คือเซต Polar Metal เนาะ โดยสามารถใส่สี่ชิ้นได้เลยนะครับ เซต Polar Metal ก็จะมีค่า stat พื้นฐานแล้วก็มีสุ่ม status นะ โดยที่เอฟเฟกของเซตจะทำอะไรได้บ้างมาดูกัน เมื่อใส่ สอง ชิ้นนะครับจะได้เอฟเฟกต์ธาตุน้ำแข็งเพิ่มขึ้นไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อใส่ สี่ ชิ้นการโจมตีปกติและการพุ่งโจมตีก็คือการตัดเนาะจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเมื่อตัวละครใดในทีมทำให้ศัตรูติดแช่แข็งไม่ว่าจะเป็นน้องหลามก็ได้หรือเป็นตัวน้ำแข็งธาตุอื่นๆก็ได้นะครับหรือว่าทำให้เกิดเอฟเฟกต์น้ำแข็งแตกจะทำให้ buff นี้เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ buff เนี่ยจะอยู่เป็นเวลา สิบสอง วินาทีนะและอีกสองชิ้นล่ะเราจะใส่อะไรดีครับสำหรับน้องหลามก็ต้องบอกว่ามีทางเลือกให้อีกหลายเซตมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเซตนี้ก็ได้ครับ Woodpecker Electro ใส่สองชิ้นที่เหลือก็จะเพิ่ม cri rate ให้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ผมคิดว่าอาจจะไม่จำเป็นแล้วแหละถ้าคนที่ใส่อาวุธประจำตัวเป็น Deep Sea Visitor ด้วยมันก็ช่วยเพิ่ม cri rate ให้เยอะอยู่แล้วนะครับตรงนี้อาจจะมาใส่เป็นเซต Puffer Electro ก็ได้ เซตเนี้ยจะเพิ่มค่าเจาะเกราะให้กับน้องหลาม แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเป็นการ buff damage เข้าไปตรงๆเลย หรือว่าเราจะใส่เป็นเซตนี้ก็ได้นะครับ Freedom Blues นะ เซตเนี้ยเป็นเซต Anomaly ก็คือเซตสถานะธาตุ แต่ว่าน้องหลามเนี่ยใส่ได้นะ เพราะว่าถ้าเราอัพไปถึง ซี สี่ นะครับ เวลาน้องหลามทำให้เป้าหมายติดน้ำแข็งเนี่ย ก็จะทำให้น้องหลามได้ชาร์จ Flash Freeze กลับมาเต็ม หก ชาร์จ แล้วก็ได้ Quick Charge ได้ regen พลังงานด้วยนะครับ ก็ใส่ได้เป็นการ buff แบบอ้อมๆนะ แล้วก็เป็นเซตฮอร์โมนพังอันนี้ก็ใส่ได้นะครับ ก็คือเซตที่เพิ่ม Attack ไปตรงๆเลย สอง ชิ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะ เอาล่ะ หลังจากที่เราได้ดู skill และของสวมใส่ของน้องหลามไปแล้วนะครับ เราก็จะพบว่าน้องหลามเนี่ยเป็นตัวละครที่เน้นการยืนตีเป็นหลักเลย ก็คือเป็นตัว ดี พี เอส ที่ต้องยืน take field ตลอดเวลานะครับ รวมถึงลูกเล่นของการกด skill ที่มีความสัมพันธ์กับการโจมตีปกติด้วย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของน้องหลามนะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูการจัดทีมกันนะครับ แน่นอนแหละว่าตัวแรกก็คือตัวน้องหลามนะครับ ทีนี้ตัวที่สองและตัวที่สามเราจะเลือกอะไรดี ผมขอเริ่มจากทีมน้ำแข็งล้วนๆก่อนนะ ตัวที่สองถ้าใครมีงบนะครับ ผมก็แนะนำเป็นพี่หมานะ เพราะว่าเป็นธาตุน้ำแข็งเราก็อยู่บ้านเดียวกันด้วย ทำให้ได้ buff passive นะครับ และตัวสุดท้ายครับก็คือโซคาคุตัวนี้เป็นสาย support ครับ เน้นการ debuff น้ำแข็ง ทำให้เป้าหมายโดนการโจมตีธาตุน้ำแข็งแรงขึ้น แล้วก็ช่วยให้ติดแข็งได้ง่ายมากๆด้วยครับ ดังนั้นทีมเนี้ยต้องบอกเลยว่า stun ไวและติดแข็งรัวๆนะครับผม และทั้งสามตัวละครนะครับ สังเกตที่ด้านขวาบนตรงนี้ จะได้รับ buff passive ครบถ้วนทั้งหมดเลย ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าน้องหลามกับพี่วอนเนี่ยอยู่บ้านเดียวกันนะครับ ส่วนน้องหลามกับโซคาคุเป็นธาตุเดียวกัน ดังนั้นทุกตัวละครจะได้รับ passive ร่วมกันทั้งหมดเลยแบบนี้ อันนี้ก็เป็นทีมน้ำแข็งที่คิดว่าดีที่สุดแล้วครับใน patch หนึ่งจุดศูนย์ ตอนนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดู gameplay ของทีมนี้กันครับ ทีมนี้ก็ไม่ยากครับ เน้นน้องหลามออกมายืนตีนะ แล้วก็เลี้ยง Flash Freeze ให้เต็มตลอด สำหรับใครมีน้องหลาม ซี หก เนี่ย ก็จะสบายมากในการเก็บ Flash Freeze เรียกว่าไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่า Flash Freeze เนี่ยเต็มตลอดเวลาอยู่แล้ว ส่วนใครที่งบจำกัดมากๆ มีแค่ ซี ศูนย์ ก็ต้องเลี้ยง Flash Freeze ดีๆนะ คอยเก็บชาร์จบ่อยๆนะครับคำแนะนำก็คือเมื่อคุณชาร์จตัดหนึ่งครั้ง คุณจะโจมตีปกติได้หนึ่งชุดพอดี เพราะว่ามันจะใช้สามชาร์จพอดีนะครับ เมื่อมอนโจมตีกลับมาให้เรากด support แล้วเอาพี่วอนออกมาตั้งรับ จากนั้นก็เอาพี่วอนแวะตีไปสักพักหนึ่งก็ได้ครับ เพื่อเก็บหลอด daze นะ แล้วก็เอาโซฮาคุออกมาตั้งรับในจังหวะต่อไป จากนั้นสลับโซฮาคุออกไปได้เลยครับ แล้วก็เอาน้องหลามมาตีต่อนะ เราก็จะทำวน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้า skill ultimate มาเราก็จะแวะไปกด skill ultimate นะ
I'm scissors, you're paper.
Get lost! Take this.
Amateurs.
Here.
Stay calm now.
Don't mess up my nails. Thank you for your patronage. Get back. Don't move.
เอาล่ะก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับทีมน้ำแข็งล้วนนะ ก็ต้องบอกว่าสถานะธาตุติดแข็งก็ดี ติด stun ก็ง่ายนะครับโอ้โหเล่นสบายสุดๆเลย และเหมาะกับผู้เล่นเริ่มต้นของเกมนี้ด้วยนะครับ เอาล่ะต่อมาเรามาดูทีมที่ Advanced ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งดีกว่า ผมจะขอเรียกทีมนี้ว่าทีม Disorder นะครับ โดยตัวละครจะต้องใส่ธาตุที่แตกต่างกัน สองธาตุนะครับผม อธิบาย Disorder แบบไวๆนะครับ Disorder ก็คือการที่มอนติด Anomaly สองธาตุพร้อมกันนั่นเอง เกมนี้การติด Anomaly มันจะต้องโดนธาตุนั้นๆโจมตีเป็นระยะเวลาหนึ่งเพื่อสะสมให้ถึงเกณฑ์ที่เกมกำหนด แล้วก็จะระเบิดพลังธาตุนั้นออกมาใส่ monster นะครับ ทีนี้ธาตุน้ำแข็งเนี่ยจะติดง่ายกว่าอีกธาตุหนึ่งเพราะว่าเราจะมีตัวน้ำแข็ง สอง ตัวแน่ๆ เพื่อเอา passive หลักของน้องหลามใช่ไหมครับ และตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เราจะเลือกมาไว้ตรงกลางล่ะ มันคือตัวอะไร ผมก็จะเลือกเกรซครับผม เหตุผลก็คือเกรซเป็นตัวละครสาย Anomaly อยู่แล้ว และ motion การออก skill ของเกรซเนี่ยค่อนข้างสั้นมากๆทำให้ไม่ได้ไปเบียดเบียนระยะเวลาการโจมตีของน้องหลามด้วย และอีกปัจจัยหนึ่งคือเกรซเป็นตัวละครที่ใช้อาวุธตีไกลทำให้เวลากด support ตั้งรับเนี่ยจะไม่ได้เป็นการ support ตั้งรับ แต่เขาจะเป็นการ support เมื่อหลบหลีกแทน ตรงนี้จะมีเวลาให้เกรซกด skill พิเศษ หรือว่า skill พิเศษ อี เอ็กซ์ ก็ได้เพื่อปาระเบิดไฟฟ้าออกไปสะสม Anomaly กับมอนได้นะครับ และตัวละครที่ สาม เราจะเลือกตัวที่สัมพันธ์กับเกรซก็คือโซคาคุครับผม ถามว่าทำไมไม่ใช่พี่วอนนะครับ พี่วอนเนี่ยเป็นตัว stun นะ และเก็บ Anomaly ค่อนข้างยาก เพราะว่าโซคาคุเนี่ยเป็นตัว support นะครับ แล้วก็มี debuff ธาตุน้ำแข็งด้วยทำให้เป้าหมายเนี่ยโดน damage ธาตุน้ำแข็งแรงขึ้น ก็จะเหมาะกับทีมนี้มากกว่าพี่วอนนะ ทีนี้โซคาคุเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ใช้ระยะเวลาในการโจมตีค่อนข้างนานครับ แต่ว่าเราจะเอาประโยชน์จากการหยุดเวลาของเกรซนี่แหละมาสร้างพื้นที่ให้โซคาคุมีพื้นที่เล่นมากขึ้นครับ จังหวะที่เกรซหยุดเวลาเราจะสลับโซคาคุทำการปักธงเพื่อสร้าง debuff จากนั้นครับความพิเศษของโซคาคุก็คือสามารถกด support อย่างรวดเร็ว สลับเป็นน้องหลามออกมาได้เลยนะครับ support อย่างรวดเร็วก็คือการสลับตัวเมื่อโดนโจมตีใช่ไหมครับ แต่ว่ามันจะมี agent บางตัวครับที่มีความพิเศษตรงนี้สามารถสลับตัวได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องโดนตีนั่นเองครับ และเราก็จะทำ loop แบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อทำให้ติดสถานะธาตุ ทีนี้ครับ skill ultimate เราจะกดที่ตัวน้องหลามหรือกดที่เกรซดีเราอาจจะต้องเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าติด Anomaly น้ำแข็งก่อน เราควรจะเร่ง spam Anomaly ธาตุไฟฟ้าครับ เราก็จะเอาเกรซออกมายืน field แล้วก็ยืนยิง แล้วก็อาจจะกด ulti ให้เกรซด้วย เพื่อระเบิดพลัง Disorder นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าติดสถานะ Anomaly ไฟฟ้าก่อน เราก็จะสามารถเก็บ Anomaly น้ำแข็งต่อได้ไม่ยาก เพราะว่าเรามี agent ธาตุน้ำแข็ง สอง ตัวในทีมแล้วนะ
I'm scissors.
วิธีการเล่นก็ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ทำทั้งหมดวน loop ไปเรื่อยๆครับ
Here we go. At your service. Get lost. Yeah. I'm here. I'm here. Troublesome. Here, catch. Don't drop it. Hey, you wanna play with me? Good riddance. Sharknami!
เอาละครับสำหรับคนที่งบน้อยจริงๆนะครับผมไม่สามารถใช้ตัวละคร ห้า ดาว สอง ตัวได้เนี่ยก็ยังจัดทีมได้อยู่นะ ก็คือเอาน้องแอนบี้มาแทรกตรงกลางก็ได้ครับ เพราะว่าจะช่วยเร่งเกจ stun ได้ แล้วก็เป็นท่าที่ต่างกันบางทีบางจังหวะเนี่ยอาจจะติด Disorder ได้อยู่นะครับ แล้วโซคาคุจำเป็นจะต้องอยู่ตัวสุดท้ายนะ เพราะว่าจะต้องวนกลับมาเป็นน้องหลามต่อ เหตุผลก็คือเวลาน้องปักธง buff นะครับจะได้ Attack สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะส่งต่อไปให้ตัวละครถัดไปด้วยเมื่อใช้ support อย่างรวดเร็วนะครับ
I see your weak spot. Get back. Let's hurry it up. You're gonna get dizzy! Sweep it all clean. Take this. Here. Get back. Roger. Warning. I'm here. Okay, copy that. What a pain.
เอาละครับก็จบลงไปแล้วสำหรับไกด์น้องหลาม ellen joe นะ เป็นตัวละคร limited สาย ดี พี เอส ตัวแรกของ zenless zone zero เลย ใครอวยน้องก็ไปเปิดกันได้นะ แล้วเหมาะสำหรับคนที่ชอบกดเยอะๆจริงๆ เพราะว่าน้องหลามเนี่ยจะมีท่าที่สลับไปสลับมากดท่านี้พ่วงท่านั้นต่อท่านู้นนะครับ ก็น่าจะเหมาะกับคนที่ชอบ gameplay แนวนี้นะสำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ